สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
สวยดูดีมีเสน่ห์นะคะ พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยค่ะ สมบูรณ์ทุกอย่างทุกระบบนะคะ กับรถกระบะ Toyota REVO ปี 2016 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 J Smart Cab รถสภาพสวยค่ะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ รถกระบะดีเซลค่ะทุกท่าน ราคา 239,000 บาทค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ พร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ คันนี้วางดาวน์ 10,000 บาท และผ่อนชำระเดือนละ 5,564 บาท 72 งวดด้วยกันนะคะ สามารถเป็นเจ้าของกันได้เลยค่ะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ช่วงล่างสมบูรณ์ดีนะคะ รถสภาพสวย มีคอกมาให้ด้วยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป สามารถคุยเงื่อนไข เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์กันโดยตรงได้เลยนะคะทุกท่าน จุดนัดดูรถได้แถวกรุงเทพ เขตบึงกุ่ม ถนน เกษตร-นวมินทร์ค่ะ อยู่ติดกับโรงเรียนเลิศหล้านะคะ สนใจเน้นโทรค่ะ และนัดหมายด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ท่านเอง ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ